ลงไปมันฉี่อีหลี
ครับพี่น้องวันนี้มาเบิ่งคุณแม่เพิ่นเฮ็ดไข่มดแดงเด้อบัดนี้เพิ่นก็ล้างอยู่ขาวจั๊วะเอาคุณแม่สวัสดีอีกจักรอบนะอัน
ดีค่ะ
มื้อเดียวกันละแต่ว่า
กำลังสิเฮ็ด
ถ่ายเป็นคลิปสองเนาะ
แน่ สิเฮ็ดไข่มดแดงนี่ล่ะค่ะ
พี่น้องงามกำลังงาม
ต้มแล้วมันบ่ขิวหรอก
อือ
ต้มแล้วบ่ขิว
สิต้มเนี่ยใดบ่ได้ต้มบักหามมัน
เกี่ยวแกงแกงเกี่ยวบ่ก้อยเนาะ
ก้อยบักหามมันอยากก้อย
เดี๋ยวแต่สิเฮ็ดเด้อสูตรไผสูตรมันน้องเฮ็ด ตามน้องตั้งว่าก็ได้
ฮะ
หรือสิแกงแล้วบ่ก้อยมื้อแลงจังก้อยบ่ไปเอางามๆมาก้อยบ่
เออแล้วแต่คุณแม่
เพราะว่า มันอันนี้มันมดมันหลายเนาะเตี้ยคันแกงว่าสิพอดีเนาะ แกงมันจังบ่ส้มหั้นนะ
ล่ะเอ้ย
ส้มอยู่บ่ล่ะ
เอาคู่มาไว้เด้อบัดนี้ไอ้คิวเกียร์ปลาพี่น้อง พอเด่นให้เพิ่นเกียร์ปลาเอาอาหารไปเกียร์ปลาเอาคู่ไปไว้เด้อลูกเด้อ
ยังได้น้อยเนาะ
เอาเหรอว่าขิว
เออเกียร์ไว้แล้วก็เอาคู่ไปไว้หม้องเก่ามันเด้อมันเวลาเฮาสิเกียร์เที่ยหน้าเฮาจังหาคู่ง่ายเด้อ
เอาคืนใส่เฮ้ยแกงข้าวเดียว
เออเก่ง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  คลิปนี้สิพาเบิ่งคุณยายเพิ่นก้อยอันไข่มดแดงให้พี่น้องเบิ่งเมื่อวานนี่เป็นพ่อใหญ่หวานก้อย
โอ้เตี้ยเตี้ย ก้อยเอาก็ได้เตี้ย
ครับ
เนี่ยมันจังแซ่บ เนาะเฮ้ยเนาะ
ครับ อัน
เออนี่นะสิไปอยู่เนี่ยหัวทั้งนั้นเฮานี่สองสามห้าง
เดี๋ยวพอ เดี๋ยว พอเด่นกลับมาก่อนไปบ่ได้ไปหมดมื้อหรอก
อันที่ไปท่ามันจัง อันไปท่ามจังสิท่า
ไอ้ตัวนี้แม่
เออ
โอ้ยหน่อไม้พี่น้องฝนตกกำลังงามๆ
อืมมันเอามาเมื่อวาน
หน่อไม้ก็งามเด้พี่น้องนะ
เอานั่งดิน
หน่อนางดิน
อืม
นะ
เอามาวาน
หน่อไม้ก็งามพี่น้องหากินตามธรรมชาติอีสานบ้านเฮานี่ล่ะ
ฮะ
ไอ้ ไปเอาผักหอมผักใบมน แล้วก็ผักหอมมาผักอีเสริมหั้นนะ
ใบม่วน
ผักอีเสริม
ผักอีเสริมผักอีเสริมเป็นผักหยังแม่
ผักใบมนผักหอม
ผักใบมน
หอมสะระแหน่หั้นนะ
เออสะระแหน่พอเด่นรู้จัก
เออ หอมใบ
ได้ยินนี่เด้
<laughs> บ่รู้จักเด้
ใบมนบ่มีคือกันผมได้บ่เรียกเลย
<laughs> บ่รู้จักคือกัน คันว่าสะระแหน่รู้จักอยู่เอาหยังใส่แหน่แม่นี่
อันนี้ข้าวคั่ว
เออใส่ข้าวคั่วแล้วเอา ใส่ทีละขั้นตอน โอ้หอมแท้แม่ข้าวคั่วเจ้า
อืมตำใหม่ๆนี่แหละบ่เอาอยู่ในร้าน
หอมอีหลีพี่น้องหอมอีหลีบ่แม่นพอเด่นเว้าเอาดิ หอมอีหลีเลยอันนี้ใส่กันผง ใส่พริกผง
ชูรส
แล้วก็ใส่ชูรสเท่าธรรมดานี่ล่ะ
เฮ้ย ข้าวคั่วหอมจริง
หอมเนาะ
หอม
หอมเตะดังเลย
สูตรข้าวคั่วครับคั่วเสร็จไม่ต้องป่นไว้ครับ
เออเฮ็ดจั่งใด
ใส่กระปุกไว้เลย
ใส่กระปุก
ใส่กระปุกกระวินสาก ถ้าจะกินนี่ให้มันกินแค่สองสามมื้อ
เออ
ถ้ากลายเป็นอาทิตย์แล้วเหม็นสาบไปเลย
เออจำไว้เด้อพี่น้องเด้อ
ข้าวคั่วที่มันยังหอมคั่วใหม่ๆ
ถ้าจะกินหอมๆนี่อันนี้คั่วบางสองมื้อเนี่ย
เออ
จังหอม
เฮาใส่ขวดดูๆเอาบ่
คั่วดูๆเอา
เออขวด
บ่ค่อยมันแต่มันที่ได้นานกว่านี้ยาย
ครับพี่น้องถ้าขวดดูๆคุณยายว่าสิหอม
มันจะบ่ค่อยสาบเลย
เฮา 2-3 มื้อเฮาขัวใส่เทื่อหนึ่งนะเฮาบ่ต้องขัวเทื่อละหลาย
ไอ้คั่วอย่างผมว่าเนี่ยถ้าเราตำมันที่เหม็นสาบ แต่ถ้าเราคั่วเสร็จแล้วเอาเป็นเม็ดไว้เลยใส่กระปุกไว้
มันเบ็ดเบิดกินคือเก่า
พอบอมเบิดเลย แล้วเรามาตำไก่
อืม
บอพอเราที่ใช้เรามาตำเอา
กูแล้วว่า
ครับ
พอกัน
หอมกว่ากัน
หอม
ดี
หอมอีหลีหอมอีหลี
อืม
คือคุณยายแน่นอนเลย อันนี้หยังแม่นี่
อันนี้
หอม
หอม
หอมบัว
หอมบัว
เอาหอมบัวใส่นำเด้อพี่น้องหอมบัวหอมสะระแหน่บ่
หอมบัวสะระแหน่
เออนี่สูตรของคุณยายของคุณแม่จันลาเพิ่นเฮ็ดให้เบิ่งเฮ็ดบ่ยากพี่น้องเฮ็ดง่าย
บ่ยาก
เดี๋ยว
ๆก้อยไข่มดแดงของแซ่บ
คนทางบ้านอาจสิยากอยู่ได้เพิ่นเฮ็ดบ่เป็น
อาหารชั้นสูงแม่นบ่มื้อนี้เคยกินอาหารชั้นสูง
อาหารสูงมัน
วิตามินซี
น้องตั้ง
ทรมาน
เออน้องตั้งกินอาหารชั้นสูงเด้มื้อนี้
กินอย่างทรมานทั้งเจ็บทั้งปวดทั้งแซ่บ
เออ
โอ้โหถ้าตกลงมาไปเมื่อวานเนี่ยจะบอกอยู่
ปลาร้าขาดบ่ได้พี่น้อง
ที่ทำไมไม่เอาแป้งมันจะตาบอด
ไม่ได้ มัน
ตาบอด
ไม่มดมันมดตาบอดมันตาย
สวัสดีครับไอชิวหน่อยครับ
ที่ผมแย่ตั้งแต่น้อยจนใหญ่
ไอชิวหน่อยกินหยัง
กระทบวันนี้ไงมันถึงใน
ไอชิวหน่อยกินหยัง
หายไป
มันอยู่ได้เฮ็ดดนๆ
ต้นเดียวต้นเดียว ผมไปแย่มันก็ยังอยู่คือเก่าเฮ็ดทางต่อไปเต็
ไอ้ตัวที่มันยังรอดไง
คนเข้ากันมีคุณแม่ใส่ปลาร้าเนาะ
ตาบอดตายเลย
แม่
ผมเอาไปปล่อย
ใส่ปลาร้ากับคนเข้ากัน
นั่นน่ะตัวที่รอดเห็นน่ะ
เอาผมเอาไปฟัดแล้วผมเอาปล่อยไม่นะ
เออน้องตั้งมายืนเข้า
นั่นน่ะตัวที่รอดคือตัวที่ไม่โดนแป้ง
อะไร
ไอ้แป้งมันน่ะ มันโดนมดแดงแล้วมันตาบอด
ครับเพิ่นก็
เขา
ซอยกันเฮ็ดแนวกินเนาะตอนน้องตั้งกับคุณแม่จันลา
เขาว่าอันกับไอ้คือน้ำแฟบน้ำหยังกับไอ้หยังก็ขี้กระเดือนกระต่ายท่านเขา
ใช่
อันนี้ก็ถ้ามันออกท่านกับท่านมันตาบอดอยู่ดอกเด้
ไอ้น้ำแฟบมันเป็นโซดาไฟครับ
เอาแป้งเย็นบ่
อืมเอาแป้งเอา
เมื่อคืนเนี่ยก็ไม่ได้ใช้อย่างคือโบเป็นอย่าง
อ่ะ
ใช่แล้วนี่
ใส่ถุงเท้ารัดท็อปให้แน่นๆดูที่เข้าไป
วันนี้ ถึงขั้นตอนซิมแล้วพี่น้อง
บัดเฮ็ดแบบนั้นนั่นแม่มัน
น้องตั้งสิเป็นคนซิม
ของเอ้ยสิไปเฮ็ดมา มีแต่ไข่เลยขาวชูนพุ่นเลยนะเบิ่ง
วันนั้นจะใส่แป้ง
มันต้องใส่อยู่แล้วแป้งสิงคโปร์
เอาเบิ่งกล่องนำได้ไหมเป็นจังได
เป็นไง
ซิมแล้วเป็นจังไดขาดหยังขาดเดียวหยัง
ส้ม
อืม
มันส้มแหละคันมันมาแม่มันหลายแต่ว่าเด็กมันมักอยู่แล้ว
เออมักสมจ้ะ
มันมัก
พอแล้วบ่
หาอะไรตัด
เอาซิมไหมซิมไหมจะค้ำอีกคำๆนะ
อืม
เอาจะค้ำเนี่ยบ่เห็นมาเงยหน้าเบิ่งกล้องนำเด้อซิมพวก FC เพิ่นอยากเห็นหน้าเบิ่นโง่ก้มอย่างเดียวอ่ะเออเดี๋ยวล่ะเงยหน้ามาหาพ่อเด่นมีไหมเยี่ยมจริงๆแซ่บพอดีเออโอเคตักเลยบาดนี้คันแซ่บ
ถ้า
มันต้องออกสมจักหน่อยแล้วจังแซ่บ
มันก็ต้องส้มเลยล่ะเพราะว่าบ่ได้เอาแม่มันออกเบิด
เออมันต้องสมจักหน่อยมันจังแซ่บ
แล้วถ้าเบิ่งเด้อบัดนี้ถ้าเบิ่งบ่เชื่ออันสิเฮ็ดให้เบิ่ง
เออ
อันที่เอามานี่
ตอนนั้นมันเป็นไอ้ตัดทอนไอ้
มันเหี่ยวใส่แล้วไง
นะ
เอาใส่ถุงแล้วมันเหี่ยวใส่ไข่แล้วนี่ค่ะมันเลยส้ม
เออ
เฮาต้องฟ้าวเอาออกจากไข่
ก็ผมเอาออกเลยเลยเนี่ยผมเทออกเลยเนี่ย
บ่ไป
เสร็จเรียบร้อยเนาะ
เรียบร้อย
อ่ะคุณแม่ช่วยแค่นึงมาเด้อพี่น้องมากินก้อยไข่มดแดงน้ำคุณแม่จะได้
อันนี้คือก้อย ก้อยแบบอันผู้มักส้ม
เออผู้มักส้มเนาะ
ไหนขอหยิบก่อนนะ
ครับผม
ลองยิบ
ซิมเบิ่ง
เป็นไง
เป็นยังไงบ้าง
ถ้ามันได้ส้มอย่างนี้มัน
ขอท่าว่ะ
ก็ได้อยู่
ผู้มักส้มนี่คือ
ครับ
เด่นมันมักส้ม
แม่นพ่อเด่นกินมักส้มๆ พ่อเด่นกินกับม่วงกับข้าวพุ้นตะ ม่วงส้ม ดีไหมยนไหม
ปลาเข็ง
ปลาตัวไปแปะขาว ไปซ้อม ปลายังวะ
โอ้ ปลาเสียม
ปลาเสียม เออ
ปลาเสียม
ปลาเสียม ปลาเสียม
ที่พาไปเบิ่งปลาสงครามพร้อม
เออ
ไปหาปัญญาเอาเนี่ย
ไป
เออโล่งพระเจ้าเพิ่น
ครับ ครับพี่น้อง อันมาชมคลิปต่อไปเด้อพี่น้อง วันนี้สิกินข้าวโชว์น้องตั้งกับคุณแม่จันลากินข้าวโชว์บัดนี้กับน้องอีคิวกับอันพี่หยังก็
โลครับ
พี่โลครับ ต้องมาเบิ่งนำพ่อเด่นเด้อครับ สวัสดีครับ เอายกมือบ๊ายบายนะ ให้เพิ่นครบคลิปสอง บ๊ายบายครับผม ขอบคุณครับ